อ่ะกามินพูดถึงให้กามินพูดถึงความรู้สึกร่วมงานในวันนี้หน่อยค่ะ
How you feel
오늘 소감 좀 말씀해 주셨으면
ให้เขามองกลาง
마이크 카메라 앞에 보면서 말씀해 주셔도
아,
여러분 오늘 와주셔서 정말 감사합니다. 기자분들도 많고 이렇게 큰 행사에 참여하게 돼서 정말 기쁘고 이렇게 큰 행사에 참여할 수 있게 도와주신 찰리에게 가장 감사합니다.
ขอบคุณมากค่ะที่เชิญมาในวันนี้ แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ เป็นงานใหญ่มากๆเลย แล้วก็ขอบคุณรู้สึกขอบคุณชาลีอยู่เสมอค่ะที่ชวนมาด้วย
อืมซึ่งงานวันนี้ก็คือมาออกงานใหญ่ขนาดนี้ร่วมกับคุณแน็กชาลีด้วยความรู้สึกเป็นไงบ้างคะอืม
카메라
และอ่ะถามไหนก็ได้
ไม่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 
카메라 보고 한 번 더 말해요.
อ่า
아니
ความ
그냥 쭉 계속 보시면
아
ถามเขาอีกครั้งได้
อ่ะความความรู้สึกที่วันนี้ได้ออกงานคู่กับ
다시 말 소감을 다시 말씀해 주세요.
아, 아, 이렇게 큰 행사에 참여하게 돼서 정말 기쁘고요. 어, 저를 태국에 오게 해주신 찰리, 찰리에게 정말 진심으로 감사드리고, 어, 찰리 덕분에 이런 큰 행사를 할 수 있어서 정말 감사합니다. 찰리 팬분들, 찰리 정말 진심으로 감사합니다.
ก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาร่วมงานอีเวนต์ใหญ่แบบนี้เป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็รู้สึกขอบคุณชาลีมาก ๆ ที่ช่วยให้ได้มาในงานครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกขอบคุณทุก ๆ คนแฟนคลับทุกคนค่ะ
ฝึกภาษาไทยอะไรบ้างคะ
ดีใจ
กามินเออ
ฝึกภาษาไทยอะไรบ้างครับ
태국어 할 수 있는 말을 좀 소개해 주셨으면
어, หิวมากมาก
เออ
ฉันอยากกินไก่อืมสนุกสนุกตลกตลกค่ะอ่าหิวจะตายอยู่แล้ว
ใครเป็นคนสอนคะ
누구 가르쳐 줬는지.
Yeah, 어, 어, 팬분들과 <laughs> 찰리.
แฟนคลับกับชาลีเป็นคนสอนค่ะ
แล้วก็เขาเขาเรียนรู้เองด้วยครับผม เพราะว่าเขาแบบรู้สึกแบบอยากขอบคุณคนไทยหลาย ๆ คน แล้วก็เลยแบบพยายามที่จะแบบเรียนรู้ภาษาไทยแบบมากขึ้น จริง ๆ ทุกวันเขาจะแบบพยายามพูดตลอดว่าให้คนใกล้ตัวเนี่ยสอนภาษาไทยเขาเยอะๆนะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มาทำงานที่ไทยแล้วเขาก็อยากแบบทำให้มันเต็มที่แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะกามินอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับคะ
그리고 팬들한테 좋은 말씀 부탁드리겠습니다.
어, 항상 이렇게 어, 진짜 처음부터 끝까지 오랫동안 저를 지켜봐 주시고 제가 태국에서 일할 수 있게 먼저 미리 예언하시는 분들도 계셨었는데 정말 그게 이루어져서 저도 가, 저도 기쁘고 팬분들도 기뻐서 다 같이 기쁠 수 있어서 정말 좋아요. 그리고 태국에 어, 살고 싶을 정도로 정말 좋습니다.
ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะที่ได้มา แล้วก็ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนที่ช่วยสนับสนุนมาตั้งแต่ต้นจนจบเลย แล้วก็จริง ๆ เขามีเคยได้ยินคำทำนายว่าจะได้มาทำงานที่ไทยด้วย แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่มันเป็นจริงขึ้นมาค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ค่ะ
โอเคขอบคุณครับแต่ว่าเดี๋ยว
อ่ะขอคิดก่อน
อันนั้นเป็นไงบ้างวันนี้
ก่อนอื่นผม
ได้ไปรับด้วย
ยังย้ำเหมือนเดิมผมผมผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะที่แบบเป็นเหมือนครอบครัวเราแล้วก็แบบ
ขนาดไหน
ไม่ว่ายังไงก็แบบยังยังมากันแบบเยอะมากผมดีใจมากๆนี่ขอบคุณทุกคนจริงๆพี่ๆทุกคน
อันนี้ อาจจะแต่งงานเหรอลูกหรือไง
แล้วก็ อะไรนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าที่แบบทุกคนแบบน่ารักมากันตลอดเงี้ยก็แบบ
เออ
น่ารัก
ดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจแทนเขามาก แล้วตัวผมก็ดีใจกว่าทุกคนมากๆ ตรงที่แบบว่าได้พาเขามาได้ได้ได้สุดท้ายเราได้มายืนด้วยกันตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไรที่จริง ๆ มันแทบจะเป็นเป็นเป็นความจริงแทบไม่ได้ แต่วันนี้แบบเราทำกันมาจนถึงจุดนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ขอบคุณนักข่าวขอบคุณเพื่อนๆที่แบบว่าคอยเป็นกำลังใจให้เราตั้งแต่วันแรกผมก็แบบดีใจมาก แล้วเขาก็
แฟนๆ
ดีใจมาก
จะมาเยอะขนาดนี้
ๆ ก็ดีใจครับเป็นสิ่งที่แบบผมผมคิดไว้อยู่แล้วทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ดีใจมากที่แบบมันสำเร็จตรงที่แบบตัวเขาได้มาแล้วมีทุกคนต้อนรับก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นความน่ารักของเขาด้วยที่ที่แบบว่าทำให้ทุกคนยังอยู่กับเขาได้นาน ก็ขอให้เขาแบบน่ารักแบบนี้ไปนานๆตลอดไปครับ
เขามีตื่นเต้นไหมครับแน็ก
ผมว่าเราตื่นเต้นผมว่าตื่นเต้นไอ้วันวันนี้ที่เพื่อนๆอาจเห็นเขาเขานิ่งหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะตื่นเต้นนะครับบวกกับอากาศวันนี้คือร้อนไหม
เออ
ร้อนแบบสุดๆจริงๆนะฮะก็แต่ว่าก็ต้องขอบคุณงานนี้จริงๆที่แบบให้โอกาสเราสองคนได้มา ผมดีใจมากๆแล้ว
เราก็ไม่แพ้กันใช่ไหมแน็กกับความ
ดีใจ
เราก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันนี่เราเก็บ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ทรงอยู่หรือเปล่า
เออ
โอ้โหไม่เก็บแล้วครับผม <laughs> น่ารักน่ารักดีใจมากก็อยากให้ทุกคนแบบรักเขาให้ให้ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากๆครับ
<laughs> เออ
วันนี้ผมดูเก๊กไปหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> อยู่กับสาวอย่างเงี้ยแหละเออเออเออ
เออ เลิศเลิศ
นิ่ง
แล้วแล้ว
เลิศ
ไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน
ก็เห็นบอกว่าทำงานด้วยกันหลายอย่างอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะจะมีโปรเจกต์อะไรเป็นพิเศษไหมรอบนี้เพลงเพลิง
ครับผม มีครับผมผมมีเพลงที่อยากทำแบบแบบ song for กามินก็อยากทำอยากทำเพลงให้เขาแบบหลาย ๆ เพลงด้วย แล้วก็เป็นเพลงที่แบบเราทำให้จริง ๆ เลย แล้วก็ยกให้เขาไปเลย ตอนนี้ก็แบบดูอยู่ว่าเขาอยากทำเพลงแนวไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเขาชอบร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีได้หลายอย่างด้วย แล้วก็การแสดงก็แบบเก่งมากๆด้วยอะไรเงี้ยเวลามาทำงานก็เป็นอะไรที่แบบทำให้งานง่ายขึ้นมากๆ
เขา request ไหมว่าอยากร้องเพลงแนวไหนคะ
กามิน
เขาบอกอยากทำเพลงแบบเพลงน่ารักน่ารัก song happy happy
เพลงรัก หรือเปล่า
Happy happy.
เพลงรักด้วย
อ่ะใช่ต้องเพลงรักอยู่แล้วครับผม
ว้า
เดี๋ยวอันนี้เพลงขอแต่งหรือขอเป็นแฟนคะ
ขอ
เออ
เฮ้ย
ขอแต่งแต่งให้กันดีๆก่อน
อ๋อ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพลงยังไม่แต่ง
เราได้คุยกันไหมครับถึงความสัมพันธ์เพราะว่าอย่างตัวกามินเองบอกว่าไม่คาดคิดว่าจะได้มาร่วมงานที่เมืองไทยเพราะว่าเขาก็ดูดวงมาก่อนว่าเขาว่าจะมีโอกาสได้มาอะไรอย่างเงี้ยเรามี
อืมอืม
เออ
คุยกันไหม
ได้
คุยกันยังไงนะพี่
คุยกันว่าเออแบบไม่คาดคิดว่าจะมาร่วม
คิดคิดผมผมก็จะเป็นคนพูดตลอดแต่จริงๆอะผมผมก็เป็นคนที่คิดไว้แล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างตัวผมก็อาจจะจะแบบพอรู้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราตั้งใจในการทำบางสิ่งมาก แล้วเราก็แบบใช้ความจริงใจของเราเข้าไปเต็มเต็มร้อยด้วย ถึงจะเหนื่อยอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ก็จุดจบมันก็คือมีความสุขมากสุดท้าย
เออ
เออแสดง
มันก็เนี่ยได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยด้วยกันเป็นอะไรที่ดีมาก
อยาก อยาก อยากรู้ว่ากามินอ่ะได้ดูดูดูดวง
แสดงว่า เออว่าสมพงษ์กันไหม
ดูดวงว่าจะได้ทำงานที่เกาหลีแล้วเอ้ยทำงานที่ไทยแล้วจะมีแฟนคนไทยหรือเปล่า
그 사 주 보셨을 때 태국에서 일하는 거는 알고 있었는데 혹시 남친도 태국 사람인지.
เออ เฮ้ย
เออ
รอฟังรอฟัง
Maybe.
อุ้
ไม่มี
<laughs>
ย
Maybe หรืออะไร
มีหรือไม่มี
maybe หรืออาจจะ
Maybe
Maybe.
maybe
อ๋อ
เอาบาง About ชาลีหรือเปล่า
Charlie about?
มี
<laughs>
ชี้ชี้ตัวเองชี้ตัวเอง
ก็รู้อยู่แล้ว
เออ
มี
สเปคไหม
어
ไม่ต้องเกรงใจ <laughs> หยอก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 
ชาลี is your type?
Yes.
โอ้โห ขอบคุณครับผมเออ
แสดงว่าดวงเราสมพงษ์กันเหรอพวกเราอ่ะ
สาธุ เดี๋ยวปล่อยให้มันเป็นไปแบบตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
เออเขาเขาดูแล้วเราอยากไปดูไปเช็คบ้างไหมคะดวงของเราคุณแน็ก
โอ้ยผมไม่ต้องเช็คหรอกครับผมก็เนี่ยรอดูแล้วก็พยายามทำตัวให้มันดีขึ้นดีขึ้นหลายๆอย่างนะแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบให้แบบมีทำงานมีความสุขพยายามทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่แบบดีใจมากนะครับผม
ยังทำคะแนนอยู่ทุกวันอยู่ทุกนาทีไหมคะ
ใช่ใช่ทำอยู่ครับผม <laughs> ตลอดเวลาครับใช่
แล้วเขาเขาให้ผ่านบ้างไหมคะไอ้ที่ทำคะแนนมาเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็คือจริงๆอ่ะหลายหลายคนอาจจะต้องเข้าใจตามความเป็นจริงเรื่องหนึ่งนะคือเขาก็ไปพยายามอยากแบบว่า entertain ให้ทุกคนมีความสุขเวลาไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วก็บางคนก็อาจจะแบบว่าแบบ อาจจะเวลาดูเราสองคนแล้วเครียดไปหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริงอ่ะตามหลักความจริงแล้วเนี่ยเขาก็เขาอาจจะเหมือนเด็กนะแต่จริงๆเขาโตมากๆแล้วเพราะเราสองคนเนี่ยอายุเท่ากันเลย
เอองั้นให้มาถาม
สามสิบเอ็ดแล้วซึ่งเขาก็สามสิบเอ็ดแล้วแบบในการที่แบบว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริงๆในในเรื่องความจริงอะเนาะเราแบบว่าต้องใช้ความต้องใช้เวลาต้องใช้การเรียนรู้กันอีกมากมายอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าแนทเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเพื่อเขาเลยใช่ไหมครับ
ตัวผมก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละแค่ว่าผมอยากแสดงมุมไหนให้เพื่อนๆได้เห็นอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ดีใจดีใจมากที่ได้แบบรู้จักเพื่อนๆใหม่ๆอีกมากมายแล้วก็ต้องขอบคุณมากผมเป็นคนที่
เออ ใช่
โชคดีก็โชคดีโชคร้ายก็โชคร้ายแต่โชคดีมากกว่าผมเวลามีความรักกี่ครั้งมีความรู้สึกดีในเรื่องความรักเนี่ยทุกคนแบบน่ารักมากเปิดใจให้ผมแล้วก็แบบรอดูไปด้วยกันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากที่ผมโชคดีจริงๆตรงเนี้ยครับ
เออ เออ แนทพี่ขอถามหน่อยถ้านานๆทีเขามาแล้วแบบเราจะหาโอกาสขอเขาเป็นแฟนเลยไหมเพราะว่าทุกอย่างมันเข้ากันแล้วขอแล้วเหรอ
อืม ก็มีมีมีก็ถามถามบ้างแต่ว่าก็คือสุดท้ายอ่ะเราเราคุยกันแบบผู้ใหญ่พอจริงๆเราสองคนอะโตกันมากแล้วก็ต้องคุยในหลักความจริงแล้วว่าทุกอย่างมันต้องต้องใช้เวลาต้องใช้ความพัฒนาแต่อย่างที่ผมดูเนี่ยที่ความรู้สึกของผมเนี่ยเราทำงานกันไม่กี่วันมันก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมากๆแล้วมันก็แบบมีอะไรที่คนแบบว่าบอกว่าเออใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาวิธีเนียนเนียนใกล้ชิดกับเขาเยอะๆแล้วก็
เออ อ๋อ ก็คือตั้งใจจะขออยู่แล้ว
เออใช่ใช่เดี๋ยวก็ต้องมีการคุยกันอยู่แล้วแต่คือทุกอย่างอยู่ที่อยู่ที่ความจริงที่เนี่ยครับ
กามิน
บอกกามินว่าถ้าเกิดแนทขอเป็นแฟนโอเคไหมครับ
아, 혹시 찰리가 남친 할 수 있냐고 물어보시면 괜찮은 지.
ยอมตรงไหม
เออเออ
Really?
เรื่องนี้
Really?
จริงๆ
เออจริง
아, 어, 빨래만 잘하면
ถ้าซักผ้าเก่งก็เดี๋ยวดูแล
<laughs> โอเคครับ
ซักผ้าเก่งไหมเราอ่ะ
เราซักผ้าไหมเราซักผ้าบ่อยไหม
โคตรเก่งนะครับผม
กามินกามิน is
ขำๆค่ะขำ
is Charlie handsome?
Yes, very handsome.
โอ้
ตกใจ first time, very ตกใจ Small face, big eyes, yeah, very
เออตก
Yeah.
อืมครับ
This is your type ไง
อ่า
Yeah.
This is your type.
<laughs> Yes.
<laughs>
หลายคนบอกว่าแบบว่าช่วงนี้คือ lucky in game แล้วก็ lucky in love ด้วยเรารู้สึกแบบนั้นไหมอะแน
Lucky in Love
ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆอีกทีหนึ่งแล้วก็คือก็ดีใจอ่ะผมก็ดีใจมากๆเลยแบบมาได้ได้เจอสิ่งดีๆมากขึ้น ไม่ได้แค่เจอเขาเจอเพื่อนๆที่แบบน่ารักมากๆที่แบบเปิดใจให้เราแล้วก็ให้กำลังใจเราทั้งคู่อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบผมว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องเรื่องบังเอิญร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นแบบสิ่งที่แบบผมก็ต้องทุ่มเทพยายามหลายอย่างด้วยที่จะให้มันเกิดขึ้นในวันนี้แล้วก็มีความสุขมากๆครับผม
และคิดว่าภาษาเป็นอุปสรรคกับพวกเราไหม
ถ้าเป็นอุปสรรคอะไม่ได้มายืนตรงนี้หรอกพี่
โอ้
แล้วเราต้องมีเรียนเพิ่มเติมกันไหมอ่ะ
สุดยอด
ฮะ
แล้วเราต้องมีเรียนเพิ่มเติมกันไหมล่ะ
ผม ผมจะพยายามให้เขา
นี่
เรียนเพิ่มเติม เป็นตัวเขาที่ที่จะต้องเรียนเพิ่มเติมอีกมากมาย
อ่า
เพราะผมเชื่อว่าแบบอยากให้เขาได้ทำงานที่นี่ แล้วก็ใครจะว่าใครจะอะไรเราก็ไม่เป็นไรสุดท้ายอะทุกคนจะจะรู้สึกว่าเหมือนที่ตอนนี้เขาพูดไทยได้มากขึ้น เข้าใจมากขึ้น ผมนินทาอะไรก็เริ่มไม่ค่อยได้ละ
อ่า
เข้าใจนะเนี่ยเห็นนิ่งๆแบบเนี้ย
แล้วแนแล้วแนเรียนเกาหลีด้วยไหมครับ
แรกๆก็เรียนนะครับ แต่หลังๆคิดว่าเออเดี๋ยวเขาต้องมาอยู่ไทยแล้วก็ให้เขาแบบว่าฝึกเยอะๆ
มองกันไกลนะ
ใช่
แสดงว่าเราวาง
เราอ่ะ
ดูนะดู
อนาคตไว้แล้ว
แนตั้งใจจะเป็นป่าดันตัวกามินเลยให้มาอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ เข้าใจ
เข้าใจ
เออเป็นไงจริงก็
เออ
폰, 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 폰 체크.
ฟังเข้าใจหมดอะ
แน็กแน็ก ภาษาเกาหลีว่าฉันรักเธอว่าไงคะ
เฮ้ย
ภาษาเกาหลีฉันรักเธอ I love you
사랑해
<laughs>
เออ
사랑해.
เออ
เนี่ยเขาบอกรักกันแล้วนะครับผม
ก็คือ แนทเป็นป่าดันให้กามินแล้วก็จะเดินหน้าจีบเลยใช่ไหมครับสำหรับวันนี้วันนี้
เดินหน้าจีบก่อนเป็นป่าดานนี่ครับผม
เออ
ไม่หรอกก็คือน่ารักสุดท้ายคือสิ่งที่จะอยู่เขาได้นานที่สุดหรือหลาย ๆ อย่างนะคือตัวเขาเองที่ว่าเขาจะทำแบบว่าความน่ารักแบบนี้ได้ตลอดไปหรือเปล่า แล้วก็คือต้องบอกก่อนว่า เรื่องเรื่องราวของเราเนี่ยมันเป็นการให้ใจของทุกคนที่ที่ให้เราสองคนมา เราก็ต้องตัวผมด้วยตัวเขาด้วยก็ต้องให้ใจทุกคนแบบมาก ๆ เลยวันไหนเราดีก็น่ารักทุกคนก็สนับสนุนได้ทั้งผมนะเขาวันไหนผมหรือเขาไม่ดีไม่มีความน่ารักก็หยุดสนับสนุนทั้งคู่ได้ แต่ผมเชื่อว่าเรายังยังน่ารักกันกันอีกนานผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด
Feel feeling คือ feeling คือจีบไปด้วยทำงานไปด้วย
ใช่แล้วก็คือผมชอบมากความรักที่แบบ
ไม่เบส
ความรักที่มันแบบ เปิดเผยอ่ะผมมีความ
เอ
เออ
สุขมาก
อ
ผมแบบมีความสุขจนบางทีตัวเขาก็ก็ก็กังวลอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่า มันคือเรื่องจริงหรือว่ามันคือแบบเราคิดเรื่องแบบว่าแต่งเรื่องอะไรหรือเปล่าแต่ผมก็จะพยายามบอกเขาตลอดว่า
แต่งเรื่องเหรอเออ
มันจริงมันจริงมันจริงที่แบบเราเราทำทุกอย่างเนี่ย มันจริงเพราะเราก็ใส่ใจเข้าไปเต็มเต็มร้อยด้วยอะไรเงี้ยครับ
เออ นะพี่ขออนุญาตถามถึง
ถามถามกามินได้ไหมคะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบพี่แน็กจีบไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย
ทำงานไปด้วย
อืม
อะไร
소 감이 어떠신 지 찰리가 꼬시고 있고 같이 일하고 있는데 소감 부탁드려요.
จริงจังกับเรา
<laughs>
อืม
어. 아, 근데 같이 일해서 정말 정말 기쁘고, 어, 뭔가, 어, 믿기지 않아요. 아직도, 아직도, 어, 찰리 덕분에 이렇게 저도 많은 인기 많은 분들이 저를 사랑해 주시는데 찰리가 정말 많이 유명하다 보니까 저까지 같이 이렇게 덕을 보게 돼서 정말 기쁘고 어 같이 일하면서 너무 일이라고 생각이 안 들 만큼 재밌어요. 그 찰리 컴퍼니 어 찰리 회사 사람들 분이 엄청 잘 챙겨줘서 부담스러울 정도로 잘 챙겨줘서 진짜 너무 감사해요. 항상.
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ครับ
เพราะว่าจนแบบว่าเขาไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องจริงเลย ยังรู้สึกเหมือนฝันอยู่ ที่ได้มาทำงานร่วมกับทุกคนเอ่อร่วมกับชาลีแล้วก็ร่วมกับทุกคน staff ทุกคนน่ารักมาก
อืม
ดูแลดีจนบางครั้งเขาเกรงใจขึ้นมาเลย
เออแนทครับพี่ขออนุญาตถามหลายๆคนกลัวกันเรื่องค่าตัวเขาบอกว่าแปดหลักจริงไหมกลัวคนจะแบบไม่กล้าจ้างไหมเพราะว่าเราเป็นป่าดันขนาดนี้
สาธุครับผมคือผมต้องบอกว่าแต่แต่ละงานเนี่ยมันมันหลายคนอาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยมันงานเดียวไม่ใช่
เออ
แต่ละงานเนี่ยบางทีมันระยะเวลาเนี่ยมันเป็นปีนะครับ
อ๋อ
ระยะเวลาเป็นปีจริง ๆ แล้วก็คือต้องทำงานหลายครั้งหลายวันมากแต่ยังแปดหลักเนี่ยยังไม่ไม่จริงเลยในตอนนี้ที่ผมได้ก็คือว่าก็คือว่าเท่าที่ได้มันก็ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณสาธุครับแปดหลักเร็วๆนะ
ยังสามารถจ้างได้ใช่ไหมเขากลัวเขากลัวว่าคู่เราจะค่าตัวมันดูแพงมันจะไม่กล้าจ้าง
จ้างได้จ้างได้ ใช่ จ้างจ้างได้จ้างได้พวกเราก็ดีใจผมจะถามเขาตลอดนะว่าแบบเต็มใจไหมมีความสุขไหมที่ได้ทำงานเขาจะบอกว่า
เออ
happy ทุกวันทุกวันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนอ่ะเป็นสิ่งที่ดีมากๆในตอนเนี้ย
นี่เราเป็นผู้จัดการส่วนตัวเขาเหรอครับ
นี่
เออ
นี่ว่า
ไม่ไม่หมาย
อ้าว
นี่
ถึงเราเป็นผู้จัดการส่วนตัวเขาเหรอ
เออ คอยดู
อ่ะผมผมอาจจะต้องบอกว่าผมตัวผมอาจจะต้องดูเรื่องดูเรื่องความเหมาะสมสิ่งที่เขาจะเป็นแล้วก็การคุมลุคต่างๆ
อ่า
หรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเราตัวเราอะยังกล้าพูดว่าตัวผมอ่ะมันมั่นใจว่าเราจริงใจที่สุดในการอยู่กับเขาหรือดูแลอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันดีที่สุดสำหรับเขาแบบไม่ได้แบบว่ามาปุ๊บแล้วโดนคนนู้นคนนี้พาไปแบบเละเทะเดี๋ยวมันจะแบบหลุดออกนอกกรอบอะไรเงี้ยยังไงเพราะว่ายังไงเขาก็ยังไม่ใช่คนไทยนะยังไม่ได้เข้าใจอะไรเต็มร้อยทุกๆอย่างตัวผมก็ต้องขออนุญาตในการที่แบบว่ายังยังควบคุมในบางสิ่งบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับ
เรื่องอะไรเราปั้นเลยเรา วันนี้สวมบทบาทหลายที่นะครับนักปั้นนักจีบนักรักเนาะ
ผู้จัดการหัวใจเหรอมะ
อืม
ผู้จัดการหัวใจ
ผู้จัดการหัวใจ
ผู้จัดการหัวใจเลยครับผมสาธุครับผม
เออ
ตอนนี้เน้นเน้นอะไรนักปั้นนักจีบนักรัก
หรือผู้จัดการหัวใจ
พร้อมกันไปทั้งหมดอะฮะ
อ่า
แน็กแน็กปกติเราจะทำงานตอนร้อนเงินทีนี้พอต้องทำงานกับกามินเราต้องทำตอนร้อนเงินมันหรือว่าทำเออ
ทำงานตอนรัก
ผมจะบอกให้ว่าผมพูดจริงๆเลยนะแบบจริงๆถ้าใครสังเกตสองเดือนที่ผ่านมาผมมีโอกาสที่จะไลฟ์ขายของของผมเองเยอะมากมายผมมีคนติดตามมากขึ้นให้กำลังใจเนี่ยแต่ว่าผมไม่ทำเลยจริงๆนะที่แบบว่ามาไลฟ์ขายของอะถ้าเห็นนะผมทำแต่สินค้าที่ติดกับผมอยู่แล้วที่ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบผมผมไม่อยากทำงานคนเดียวนะอันนี้จริงๆเลยนะผมแบบอยากอยากทำงานแล้วก็ทำวิธีทุกทางให้แบบเขาได้ได้มาร่วมทำงานกับเราด้วยมันก็เป็นเหมือนกำลังใจอย่างหนึ่งที่แบบทำให้ผมอยากทำงานด้วยตอนนี้ผมก็เลยแบบ
โอ้ยเลิ ศ
ทำงานให้เต็มที่ที่สุดเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมใช่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนจริงๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
very cute
ขอบคุณค่ะ Thank you.
คอน สวยมาก
ค่ะสวยมาก
ตัวจริงตัวจริงสวยไหมตัว
จริง
ขอบคุณค่ะ
จริงสวยมาก
สวย
ขอบคุณค่ะ Thank you. ขอบคุณค่ะ